สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ เป็นทุเรียนนะคะ เข่งไซส์นะคะ เข่งไซส์ใหญ่ เข่งเบอร์3นะคะ วันนี้เราก็จะ จัดส่งทุเรียนสายพันธุ์หนามดำนะคะ โอฉีนะคะ โอฉีของไทยบ้านเรานะคะ แล้วก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงนะคะ วันนี้จัดส่งให้ลูกค้านะคะที่ จังหวัดลพบุรีนะคะจำนวน 100 เข่ง แล้วก็จะส่งไปที่จังหวัด อุดรนะคะจำนวน 220 เข่งนะคะ วันนี้เราก็จะจัดขึ้นรถ6ล้อนะคะ 2 คันนะคะ วันนี้รถจะออกไป 2 ที่นะคะ ไปอุดรแล้วก็ไปลพบุรีนะคะ ลูกค้าที่ออเดอร์เอาไว้นะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ของเราก็ กำลัง เตรียมต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะจัดขึ้นรถ6ล้อส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์โอฉีหนามดำนะคะ เป็นเข่ง แบบต้นไม้แบบ ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ไซส์ใหญ่แบบ3เมตร 3 เมตรกว่าแบบนี้นะคะ ก็ออเดอร์เข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ดูต้นไม้แล้วถูกใจนะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ก็จะส่งให้ลูกค้านะคะ ไป2จังหวัดนะคะ เข่งเบอร์3นะคะ ชุดนี้นะคะ เราขายราคาพิเศษสุดเลยนะคะสำหรับทุเรียนไซส์ใหญ่นะคะลำต้นใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์สูงใหญ่เลยนะคะ ประมาณ3เมตร 3 เมตรกว่านะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เข่งละ 3,000 บาทถ้วนนะคะ 3,000 บาทแบบกลมๆเลยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่เราแบบลดโปรนะคะลดแบบราคาพิเศษลดแบบราคาแบบขายให้หมดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ชุดนี้ ทุเรียนสายพันธุ์หนามดำนะคะหนามดำโอชีมูซานคิงนะคะ สายพันธุ์หลงลับแล สายพันธุ์สาริกา สายพันธุ์ แดงอินโดนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนที่เรามีเข่งเบอร์3อยู่นะคะ ตอนนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเข่งชุดนี้ สายพันธุ์ที่แจ้งไปตะกี้ราคาไซส์นี้นะคะ เข่งละ 3,000 บาททุกสายพันธุ์เลยนะคะ ที่แจ้งไปตะกี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากปลูกทุเรียนนะคะ เบญจพรรณนะคะ เป็นทุเรียนพื้นบ้านสายพันธุ์โบราณแบบนี้นะคะ ปลูกให้ดูแลให้นะคะ ปลูกแบบไม่ต้องไปถนอมอะไรเยอะนะคะ ปลูกทิ้งไว้ให้น้ำ ไม่ต้องแบบไปดูแลแบบเอาจริงเอาจังแบบสายพันธุ์หมอนทองพวกนี้ เขาก็สามารถอยู่ได้นะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์เนี่ย เขาจะทนต่อสภาพอากาศนะคะ แล้วก็ทนต่อเชื้อโรคด้วยนะคะ ไซส์นี้จะเป็นไซส์แบบต้นไม้แบบสูงนะคะ เพราะว่าทุเรียนเบญจพรรณนะคะ อย่างโอชี อย่างมูซันคิง สาลิกาพวกเนี้ยนะคะ พวงมณีพวกเนี้ยต้นพันธุ์เขาจะไม่เป็นกระโดงนะคะ ส่วนมากเขาจะเป็นแบบกิ่งข้างทั้งนั้น สายพันธุ์ลักษณะของเขาเลยเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นกิ่งข้างเขาก็จะขึ้นแบบสูงโล่แล้วก็จะไปหมุนด้านบนแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ต้นเนี่ยออกสูงนะคะ ถ้าต้นพันธุ์แบบไซส์แบบกระโดงเลยแบบเนี้ยนะคะอย่างหมอนทองพวกเนี้ยยาวลิ้นจี่พวกเนี้ยที่เป็นกระโดงเลย ก็จะทำให้พุ่มเตี้ยนะคะ เพราะว่ากิ่งด้านล่างเนี่ยเขาจะหมุนตั้งแต่กิ่งแรกที่แตกออกมาเลยนะคะ ชุดนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะคะลำต้นก็อ้วนโตแบบนี้เท่าข้อเท้าแบบนี้นะคะ แล้วทรงพุ่มก็ใหญ่แบบนี้นะคะ ต้นไม้ปลูกไปแค่ปีกว่าๆก็ออกดอกแล้วนะคะ ชุดนี้ลูกค้าที่สนใจนะคะ ไซส์ใหญ่ไม่ต้องไปอนุบาลไม่ต้องไปเสียเวลาในการดูแลต้นเล็กๆนะคะ ชุดนี้ไปปลูกปุ๊บปีหน้าก็ให้ดอกเลยนะคะ ให้ปุ๋ยนะคะ รองก้นหลุมนะคะ รองก้นหลุมให้ดีๆนะคะ รากจะแตกไวมากนะคะ ไม้ก็จะตั้งพุ่มแตกพุ่มโตๆให้เราได้แบบรวดเร็วเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็แบบต้นลำต้นโตนะคะ พุ่มก็สวยแล้วด้วยนะคะเนี่ย ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้นะคะ ทุเรียน ที่แจ้งไปเป็นสายพันธุ์เบญจพรรณเป็นสายพันธุ์โบราณสายพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ลูกค้า add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะเราจะส่งแบบรถกระบะรั้วรถ6ล้อรถ10ล้อ10ล้อพ่วงนะคะ ชุดนี้เราไม่สามารถจะส่งแบบกล่องไปรษณีย์หรือว่าลองกล่องเคอรี่ได้นะคะ เพราะว่าไม้ไซส์3เมตรขึ้นไป แล้วก็เข่งก็จะเป็นเข่งเบอร์3นะคะ เข่งเบอร์2เบอร์3แบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะส่งแบบกล่องเคอรี่หรือกล่องไปรษณีย์ได้นะคะ ชุดนี้เป็นไม้ใหญ่ต้องส่งรถกระบะรั้วแล้วก็6ล้อ10ล้อแบบนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ชุดนี้เราขายราคาโปรพิเศษเป็นเซตเลยนะคะ เซตละนะคะ100ต้นแบบเนี้ย50ต้นแบบเนี้ยนะคะ ลูกค้าก็เอาไปปลูกก็เป็นสวนทุเรียนเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์โอชีหนามดำนะคะ เป็นทุเรียนที่เนื้อเหนียวอร่อยมากนะคะ เป็นทุเรียนที่บริโภคกันเยอะมากนะคะ ไม่ว่าประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หนามดำโอฉี่เป็นทุเรียนของประเทศมาเลนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงก็เหมือนกัน เป็นทุเรียนที่มีความเหนียวนะคะ ระยะสุกจัดเนื้อก็จะไม่เละนะคะ เป็นทุเรียนที่ บริโภคกันทั่วโลกเลยนะคะ ปลูกสายพันธุ์นี้ดูแลง่ายนะคะ ติดผลดก ติดผลไว ผลก็ราคาแพงด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากปลูกทุเรียนสายพันธุ์พื้นบ้านโบราณแบบนี้ก็ add ไลน์เข้ามานะคะ แจ้งทางไลน์ได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนฟังคลิปแล้วไม่เข้าใจก็ โทรมาสอบถามละเอียดเพิ่มเติมได้ เบอร์โทรก็อยู่หน้าคลิปแล้วนะคะ เราก็จะแนะนำลูกค้านะคะ ทางไลน์ก็มีน้องแอดมินเขา รับออเดอร์อยู่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจชุดไหนเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านโบราณแบบนี้ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ว่าทางร้านของเรามีไซส์ไหนบ้างนะคะ ที่เป็นไซส์ใหญ่แบบนี้พร้อมออกลูกแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะ ขายราคาลดโปรพิเศษให้ลูกค้าทั้งหมดเลย เพราะว่าพื้นที่เราจะได้วางต้นไม้ชุดอื่นอีกนะคะ ชุดที่มันโตพร้อมออกลูกแล้วก็ขายไปทั้งหมดให้ลูกค้าเอาไปปลูกจะได้ให้ผลผลิตรวดเร็วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้นใหญ่เอาไปดูแลง่ายด้วยนะคะ ปลูกพื้นที่ไหนก็ปลูกได้ เพราะเขาจะทนต่อสภาพอากาศ ไม้จะอยู่กลางแดดตลอดแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์เบญจพรรณนะคะ เข่งเบอร์2เบอร์3แบบนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ว่าทางร้านของเรามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ ทางร้านของเราก็มีบริการจะส่งทั่วไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข่งเบอร์นี้หรือว่าเข่งเบอร์6หรือว่าเข่งจัมโบ้เบอร์0หรือว่าเป็นบล็อกใหญ่เราก็มี ทุกไซส์นะคะ มีทุกไซส์ให้เลือก มีหลายไซส์ให้เลือกเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ มาคัดต้นไม้หน้าร้าน ร้านเกษตรยุคใหม่ของเราก็เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์แค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ของเรามีเยอะแยะหลายชุดหลายไซส์หลายสายพันธุ์ให้เลือกนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินทางมานะคะ ร้านของเรานะคะเกษตรยุคใหม่อยู่ติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์นะคะ สุราษฎร์ ตะกั่วป่าสุราษฎร์ภูเก็ตสุราษฎร์พังงาเส้นทางเส้นหลักเลยนะคะ ร้านอยู่ห่างจากที่ทำการอำเภอบ้านตาขุนประมาณ 500 เมตรนะคะ ห่างจากตลาดประมาณ 500 เมตรนะคะ ลูกค้าที่ต้องการมาก็เดินทางมาได้เลย อยู่ตำบลเขาวงอำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ภาคใต้นะคะ เดินทางมาได้ทุกวันนะคะ ลูกค้าที่ต้องการ location ก็ add ไลน์เข้ามาเอา location จากน้องแอดมินได้นะคะ มาคัดหน้าร้านได้เลย เรามีไม้เยอะแยะหลายสายพันธุ์ให้ลูกค้าเลือกนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าเอารถมารับเองมาคัดต้นไม้แล้วเอารถมารับเองก็ได้นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่เดินทางมาแล้วนะคะ ไม่มีรถกระบะไม่มีรถแบบนี้มาใส่นะคะ มาบรรทุกเราก็มีรถไปส่งให้ถึงที่ทั่วประเทศนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แจ้งกันเหมือนเดิมนะคะสินค้าทุกอย่างของร้านเกษตรยุคใหม่เราไม่มีบริการเก็บปลายทาง เพราะว่าการเก็บปลายทางเราไม่มีเวลาเช็คยอดนะคะ ต้นไม้ส่งไปทุกวันนะคะ แล้วการเก็บปลายทางอย่างเช่นส่งกล่องส่งกล่องแบบเนี้ยการส่งมันก็จะล่าช้าด้วยนะคะอย่างส่งรถแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะเราไม่มีเวลาเช็คยอดปลายทางนะคะลูกค้า โอนเงินส่งสลิป location ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แบบนี้เข้ามาทางไลน์เราก็จะเร่งจะส่งให้ทันทีที่รับออเดอร์นะคะรุ่งเช้าอีกวันรับวันนี้พรุ่งนี้เราก็นำส่งแล้วแบบนี้จะไม่ค้างออเดอร์เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ สนใจนะคะสั่งซื้อนะคะแจ้งกันทุกครั้งนะคะเรื่องการเก็บปลายทางนะคะของเรานะคะต้นไม้คุณภาพแน่นอนชัดเจนไม่ต้องกังวลนะคะไม้ตรงปกแน่นอนเราส่งกันทุกวันเราขายกันทุกวันนะคะเราส่งกันทุกวันนะคะเรามีหน้าร้านของตัวเองนะคะอยู่ที่นี่เลยอำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีลูกค้าไม่ต้องกลัวว่า ต้นไม้จะไม่ตรงปกนะคะของเราร้านเรามีหน้าร้านเลยนะคะไม่ได้ไปรับ แบบ ไม่มีหน้าร้านมาส่งแบบนี้นะคะไม่ต้องกังวลว่าโอนเงินแล้วไม่ได้ของนะคะร้านของเราอยู่ที่นี่เลยนะคะไม่หนีหายไปไหนนะคะส่งกันทุกวันลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะขายออนไลน์มาปีที่9แล้วนะคะ ถ้าสนใจชุดไหนก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งได้เลยค่ะ